สวัสดีมีความสุขสุขกายสบายใจไม่ว่าคุณผู้ชมจะทำอะไรขอให้ชีวิตมีแต่ความสุขกับเมนูวันนี้นะครับสำหรับผมคุณผู้ชมนะครับเมนูวันนี้จะเป็นเมนูต้มยำเครื่องในนะครับคุณผู้ชมครับเป็นเครื่องในหมูแล้วก็ปอดหมูคุณผู้ชมครับน่าทานมากๆเลยนะครับและที่สำคัญนะครับไม่ทราบว่าคุณผู้ชมเคยทำทานไหมครับวันนี้ผมทำต้มยำแบบสูตรเข้มเข้มข้นข้นคุณผู้ชมนะครับเพราะใช้เครื่องปรุงแบบสำเร็จรูปตามปกติแล้วเครื่องปรุงที่เราใช้ปกติข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็เครื่องเปรี้ยวอะไรต่างๆนะคุณผู้ชมครับใส่ลงไปครบนะครับวันนี้เครื่องทุกอย่างครบนะครับแต่ว่าเครื่องในหมูนะครับเครื่องในหมูไม่ว่าจะเป็นปอดหรือว่าเป็นไส้เป็นเครื่องในอะไรต่างๆนะครับก็จะมีกลิ่นสาบๆนิดๆคุณผู้ชมนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเวลาใส่ไปเครื่องต้องหนักๆนิดนึงเขาจะได้สามารถดับกลิ่นสาบของหมูได้อย่างดีกันเลยทีเดียวและสำหรับวันนี้ผมใช้เครื่องปรุงผัดขี้เมาคุณผู้ชมนะครับเครื่องอะไรต่างๆที่เป็นเครื่องปกติใส่ครบนะครับไม่ว่าจะเป็นข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับและก็มะนาวนะครับใส่ไปเป็นเครื่องเปรี้ยวคุณผู้ชมนะครับแต่ว่าใส่เพิ่มลงไปด้วยเครื่องของผัดขี้เมาคุณผู้ชมนะครับผัดขี้เมาที่เป็นเครื่องผัดขี้เมาผงคุณผู้ชมนะครับใส่ลงไปและหลังจากนั้นผมลองชิมดูคุณผู้ชมนะครับรสชาติอร่อยมากๆแล้วก็มีความเข้มข้นและไม่ได้กลิ่นสาบของเครื่องในเลยครับอร่อยและได้รสชาติใหม่จริงๆคุณผู้ชมนะครับบอกเลยนะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะไปรังสรรค์ทดลองทำทานกันได้คุณผู้ชมนะครับแล้วจะติดใจคุณผู้ชมเอ้ยอย่าบอกเลยครับต้มยำผัดขี้เมาครับ